สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิงทุกคนเลยนะคะที่หาแฟนฝรั่งนะคะ คุณมาฟังโอ๊ตเนี่ยนะ คุณคิดตามนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ เจอผู้หญิงที่มีสามีฝรั่ง มีแฟนฝรั่ง หรือไปดูวิดีโอในโซเชียลต่างๆ ที่เขามีชีวิตที่ดีไปท่องเที่ยว แล้วคุณก็มีความนึกไปว่าอยากมีบ้างจังอะแล้วคุณก็คอมเมนต์หรือคนที่คุณได้เจอตัวเป็นๆคุณบอกเขาหาให้บ้างสิสักคนหนึ่งคุณคะ <laughs> ถ้าใครเขาว่าคุณกลับนะคะ สมควรโดนนะคะ สมควรโดนจริงๆนะคะ ผู้ชายเนี่ยดีๆ อย่างที่คุณเห็นของเขาเนี่ย ถ้ามีให้หากันง่ายๆ ก็ไม่มีคนไม่ดีที่มีผู้หญิงไปได้เป็นสามี แล้วคุณก็จะไม่เห็นชีวิตที่เขาทำให้ดูออกมาให้ดูนะคะ คุณอยากมีแฟนฝรั่งอะสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ คุณต้องดูตัวเองก่อน ฉันเป็นคนแบบไหน ฉันเป็นคนมีความตั้งใจแค่ไหน ฉันเป็นคนมีความพยายามแค่ไหน ฉันมีสภาพ <laughs> ภายนอกยังไง ฉันมีสภาพภายในยังไงนะคะ แล้วคุณเนี่ยขอให้ใครคนหนึ่งเขาช่วยเนี่ย คุณขอถูกคนหรือเปล่า คุณไปคุยกับคนที่เขาไม่ได้อยากจะช่วยใครเลย คุณก็จะถูกเขาว่า เขาอาจจะว่าคุณต่อหน้า หรือเขาอาจจะว่าคุณลับหลังก็เป็นไปได้นะคะ คุณไปขอถูกคน คนที่เขาอยากช่วย อย่างป้าโอ๊ตอะป้าโอ๊ตช่วยนะคะป้าโอ๊ตเปิดช่อง Examine เนี่ย เพื่อช่วยหาให้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะป้าโอ๊ตไม่ได้ช่วยหาให้ป้าโอ๊ตช่วยคิดป้าโอ๊ตช่วยบอกคุณในสิ่งที่คุณไม่รู้ไม่แน่ใจ และคิดว่าเป็นอย่างนี้ถูกหรือเปล่า สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ อย่างแรกคุณต้องลงทุนเวลานะคะ นี่คือการทำด้วยตัวเอง 100% นะคะ คุณต้องลงทุนเวลา คุณต้องเข้าเว็บเพื่อจะไปหาไง คุณต้องใช้เวลาในการพูดคุยกับผู้ชายหลายๆคนทำความรู้จักกับเขานะคะ อย่างที่สอง ถ้าคุณต้องการให้คนช่วยยกตัวอย่างเช่น คุณอยากให้โอ๊ตช่วย ช่วยแบบไหน ช่วยเข้าไปดูในเว็บให้ด้วย เข้าไปดูลึกซึ้ง เข้าไปวิเคราะห์พิจารณาและช่วยคุณแชทด้วยภาษาอังกฤษไง คุณต้องลงทุนเงินค่ะ คุณต้องซื้อเวลาให้โอ๊ตนะคะ หรือถ้าคุณไม่ซื้อเวลาโอ๊ต คุณอาจจะคิดว่าฉันจะไปจ้างแม่สื่อ หรือบริษัทจัดหาคู่ที่เขามีล่ามด้วย ไม่ต้องเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ คุณก็ต้องลงทุนเงินอยู่ดีละค่ะจำนวนมากน้อยก็แล้วแต่ว่าแต่ละที่แต่ละคนจะคิดยังไงนะคะ การที่อยู่ๆคุณไปพูดลอยๆกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามีสามี แล้วคุณก็มองว่าชีวิตเขาดีๆ เพราะคุณไปดู คนคนนั้นแล้วคุณอาจจะคิดไปว่าดูแล้วผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะมีชีวิตเหมือนฉันเนี่ยแหละแล้วพอมีสามีฝรั่งขึ้นมาแล้วชีวิตเขาก็ดีขึ้นฉันก็เลยไปคุยกับเขาอย่างนี้นะคะแล้วแต่นะและอีกอันนึงคือคุณอย่าคิดเองว่าผู้หญิงที่คุณเห็นที่เขาทำวิดีโอให้ดูเขาเป็นเหมือนคุณเพราะเขาอาจจะไม่เหมือนคุณก็ได้เขาอาจจะแค่ดูเป็นธรรมดาแต่จริงๆแล้วเขาไม่ธรรมดาก็ได้ <laughs> นะคุณอย่าไปคิดแบบนั้นนะคะเพราะคุณไม่ได้รู้จักเขาคุณไม่เคยเห็นเขาในชีวิตจริงมาก่อนอยู่ๆคุณก็มาเห็นในโซเชียลหรืออาจจะเป็นคนที่ไปเดินในพื้นที่ของคุณที่คุณอยู่ในประเทศไทยสมมุติเขาอาจจะไปอยู่ในตลาดที่คุณขายของหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วคุณก็พูดคุยกับเขาอุ้ยดูดีจังเลยว่าไปนะคะคุณอย่าคิดว่าเขาเป็นเหมือนคุณมาก่อนนะคะการที่เราดูจากลักษณะรูปลักษณ์ภายนอกการแต่งตัวลักษณะท่าทางเนี่ยบอกอะไรไม่ได้หรอกแล้วคนที่คุณไม่ดูยกตัวอย่างเช่นคุณก็มาดูผู้หญิงธรรมดาเหมือนโอ๊ตเงี้ยธรรมดาธรรมดาเพราะคุณคิดว่าเข้าถึงได้ง่ายกว่าหรือมีพื้นเพ คล้ายๆกับคุณคนที่คุณไม่ดูเลยคือผู้หญิงที่ดูแล้วหรูหราไฮโซมีเงินเยอะมาก่อนเขาก็ต้องเลือกผู้ชายที่รวยๆสมน้ำสมเนื้ออย่างเงี้ยหรือคุณอาจจะคิดว่าอุ๊ยเขามีการศึกษาเรียนสูงฉันไม่ได้มีการศึกษาสูงเวลาเขาเลือกผู้ชายเขาคงไม่ได้เลือกเหมือนฉันหรอกคุณก็ไม่ไปคุยกับคนเหล่านั้นอย่างเงี้ยนะคุณอย่าไปคิดค่ะคนก็คือคนแค่ว่าคุณมองตัวเองดีแค่ไหนถ้าคุณมองตัวเองไม่ดีอ่ะขอใช้คำพูดที่คนหลายๆคนพูดถ้าคุณมองตัวเองต่ำต้อยเรี่ยดิน <laughs> ด้อยค่าตัวเองอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะไม่ได้เห็นคนอื่นที่คุณมองว่าเขาเนี่ยคู่ควรจะมีฉันหรือฉันคู่ควรจะได้เขาคุณต้องเปลี่ยนการมองตัวเองก่อนนะคะอันดับแรกมองตัวเองให้ดีมองตัวเองให้มีค่าและคู่ควรคนที่จะคู่ควรกับคุณน่ะเป็นใครไม่ใช่คุณไปคู่ควรกับเขาหรือเปล่านะคะโบทมีวิดีโอพูดหลายๆอย่างพูดหลายๆวิดีโอเรื่องเดียวกันก็มีนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีอายุเยอะๆนะคะมีหลายช่องที่โบทไม่ฟังก็พูดนะทั้งช่องใน Facebook ทั้งช่องใน YouTube เนี่ยก็พูดถึง เมื่อมีอายุเยอะมีสามีฝรั่งแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศชีวิตดีชีวิตไม่ดีมีหลากหลายนะคะแล้วก็มีคนที่พูดว่าแก่แล้ว50กว่าแล้วยังจะมาหาผัวอยู่อย่างเงี้ยก็มีนะคะคุณอย่าไปใส่ใจ ให้คุณถามตัวเอง แล้วคุณต้องรู้ตัวเองว่าเหตุผลที่คุณอยากมีเหตุผลที่คุณอยากจะไปอยู่ต่างประเทศ หรือคุณอยากจะให้ผู้ชายมาอยู่ต่างประเทศ หรือเหตุผลในการมีชีวิตของคุณหลังจากที่อายุคุณเกษียณแล้วอะหรือหลังจากคุณอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยยังไงเหตุผลของคุณนะคะ แล้วคุณก็ค่อยๆเริ่มลงมือเรียนรู้เขาหากันที่ไหนยังไงแบบไหนนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่บ้านเฉยๆ แล้วฉันจะมีโอกาสได้เจอไหม มีค่ะ คุณต้องหัดเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีบนโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วคุณจะได้ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือภาษาอังกฤษค่ะ สรุปก็คือ คุณจะขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ คุณต้องขอให้ถูกคน ถ้าคุณขอถูกคน คุณก็มีความเป็นไปได้ ที่คนคนที่คุณขอเขาจะยื่นมือไปช่วยคุณนะคะ ทั้งที่เขาช่วยคุณโดยที่เขาไม่คิดมูลค่า หรือไม่คิดสิ่งตอบแทน และคนที่เขาช่วยคุณโดยที่คุณต้องเสียเงิน เพื่อซื้อบริการซื้อเวลาเขาอย่างเงี้ย อย่างโอ๊ตเงี้ยได้ทั้งสองแบบเข้ามาคุยกันในไลน์ในกลุ่มนะคะ แล้วคุณก็ตัดสินใจเอาเองว่าคุณจะใช้โอ๊ตเนี่ยให้เป็นประโยชน์กับสิ่งที่คุณต้องการแบบไหนนะคะ เสียเงินหรือไม่เสียเงินแล้วแต่เลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ